ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้แสงอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ก็มาพบกับออมสินที่ channel สินแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ออมสินจะมาทำ 5 อันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ เราก็ไปดูอันดับที่ 5 กันเลยค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ ก็จะขอเป็น 2 ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ตำหนิมันเยอะนะคะ แล้วเราก็ ชอบบีบมาก ก็เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ให้แล้วนะคะ คือแพ็กเกจเก่าดูไม่ได้เลย ดูดิ ขาวจั๊วะเลย ชิ้นที่ 2 นะคะ ชิ้นนี้มีแท็กนะคะ ชิ้นนี้แข็งนะคะ ไม่ได้แข็งขนาดถึงว่า ไม่ได้แข็งขนาดถึงว่าบีบไม่ได้นะคะ ก็พอบีบได้นะ โลนิดหน่อย ของพี่เซย่า ก็ไปดูอันดับที่ 4 กันเลยค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลยค่ะ แสงคือไม่ค่อยจะดีนะคะ อันนี้ก็เซย่าเหมือนกันค่ะ แสงอาจจะติดติดดับดับนิดนึงนะ แล้วก็ไปดูอันดับที่ 3 กันเลยค่ะ อันดับที่ 3 ก็จะเป็น 2 ตัวนี้เลยนะคะ นี่ คุมม้าแบบนั่งนะคะ มีตำหนิแล้ว เนี่ย แล้วก็ตรงคอ เห็นไหม แท็กค่ะ ปี 2015 นะคะ อันนี้เป็นของ ปี 2015 นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แบบนั่งก็ตำหนิน้อยนิดนึง แบบยืนเนี่ยสีตำหนิโหดเฟอร์นะคะ ตรงนี้แล้วก็ ตรงคอ <gasps> โอ้สิ เยอะมากเลยนะทุกคน ตรงนี้ด้วย ปี 2015 เหมือนกันค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แพ็กเกจก็ปิดไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะว่าเราแกะเจ้าตัวนี้ออกมาใช่ไหม แกะปุ๊บ กาวมันติดอยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าแพ็กเกจปิดไม่ได้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ คือชอบแท็กมันมาก แท็กมันใหญ่กว่าตัวเลยนะ ก็แท็กใหญ่นะคะ โอเค อันนี้นะคะ ปี 2015 นะ บางครั้งก็โฟกัส บางครั้งก็ไม่โฟกัสนะคะ ก็ไปดูอันดับที่ 2 กันเลยค่ะ ก็จะเป็น Mini Peach i Boom นะคะ ก็ใส่แพ็กเกจอย่างดีเลย มาค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ตำหนิก็โหดเฟอร์เฟอร์ แฉกอย่างนี้เลยนะ มีลายเส้นนะคะ กลิ่นหอมออกมาเลยอะ อุตส่าห์ติดไอ้นั่นแล้วเนี่ย กลิ่นแรงนะ เดี๋ยวจะหาลายเส้นนะคะ ตรงนี้ ลายเส้นบางไปนิดนะคะ แล้วก็ไปดูอันดับที่ 1 กันเลย แทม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 เย้ ก็จะเป็นกล้วยอีริกนะคะ ตำหนิก็โหดมาก คือเดี๋ยวนี้เล่นสกุชชี่ไม่ปราณีเลย แต่มันก็น่ารักจุ่มนะ ชอบบีบนะคะ ก็ตอนนี้เรามีแค่สกุชชี่แค่ 7 ชิ้นเท่านั้น คือแบบว่า ของแท้นะคะ มีแค่ 7 ชิ้น แต่ว่าเสียดายของนะคะ มีน้อยมากเลยอะแต่ก็เพิ่งจะสะสมมาเนาะ แล้วก็นานๆทีสั่งนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อแบบว่าเหมือนพี่ฟิล์มกับฟิลนะ อะไรออกแป๊บเดียวก็ซื้อซื้อซื้อจนหมดเลย มีเกือบ 400 ชิ้น ฉันก็อึ้งเลยนะคะ ตอนนี้ พี่ฟิล์มกับน้องฟิลนะคะ ก็คือ เราก็มีไอ้นั่นแล้วนะคะ ก็ขายถูกอยู่เหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมไปสอดส่อง IG พี่เขาได้นะคะ เดี๋ยวจะไอ้นั่นไว้นะคะ IG ก็ฟินฟิลช็อปนะคะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษมั้ง โอเค เดี๋ยวถ้าใครยังไม่เห็นตำหนินะคะ ตรงนี้ ตำหนิชิ้นนี้ก็เยอะมากนะคะ ชิ้นนี้ก็เยอะเหมือนกัน เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะแก ตำหนิเยอะแล้ว ตัวนี้ก็มีหลายจุดนะคะ แต่ว่าจุดน้อยนะคะ หมาหอน ได้ยินไหมคะทุกคน ก็คลิปนี้ไปก่อน คลิปหน้าเจอกัน ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะ บ๊ายบาย